คุณกำลังฟัง PODCAST Satun Assembly of God ข้อคิดพลังใจในหัวข้อ เมื่อคุณยอมรับความอ่อนแอของคุณกับพระเจ้าจะเกิดอะไรขึ้น อ่านโดยมนสิการมาประเสริฐ
เมื่อคุณยอมรับความอ่อนแอของคุณกับพระเจ้าจะเกิดอะไรขึ้น ฝ่ายบุตรนั้นจึงกล่าวแก่บิดาว่า บิดาเจ้าข้า ข้าพเจ้าได้ผิดต่อสวรรค์และต่อท่าน ข้าพเจ้าไม่สมควรจะได้ชื่อว่าเป็นลูกของท่านต่อไป แต่บิดาสั่งบ่าวของตนว่า จงรีบไปเอาเสื้ออย่างดีที่สุดมาสวมให้เขา และเอาแหวนมาสวมนิ้วมือกับเอารองเท้ามาสวมให้เขา จงเอาลูกวัวอ้วนพีมาฆ่าเลี้ยงกันเพื่อความรื่นเริงยินดีเถิด เพราะว่าลูกของเราคนนี้ตายแล้วแต่กลับเป็นอีก หายไปแล้วแต่ได้พบกันอีก เขาทั้งหลายต่างก็มีความรื่นเริงยินดี จากพระธรรมลูกาบทที่ 5 ข้อ 21 ถึง 24 ในพระคัมภีร์ได้กล่าวถึงช่วงที่โลกจะถึงกาลอวสาน สภาพจิตใจของมนุษย์จะเห็นแก่ตัว เห็นแก่เงิน เย่อหยิ่ง ยโส ชอบด่าว่า ไม่เชื่อฟังคำบิดามารดา อกตัญญู ไร้ศีลธรรม จากพระธรรม2 ทิโมธี บทที่ 3 ข้อ 2 และนี่ก็คือสภาพจิตใจของผู้คนทั้งหลายในช่วงเวลานี้ ก่อนจะสิ้นโลกและก่อนการเสด็จกลับมาครั้งที่สองของพระเยซูคริสต์ ซึ่งพระเจ้าทรงเรียกร้องให้เราทั้งหลายกลับใจ และหยุดจากการกระทำที่นำเราไปสู่ความพินาศ และถ่อมใจหันกลับมาหาพระเจ้าผู้ทรงแสนดีต่อเราทุกคน คำอุปมาของพระเยซู เรื่องบุตรน้อยหลงหาย เป็นอีกภาพหนึ่งที่เราปรารถนาอยากจะเห็น และอยากให้เกิดขึ้นมากๆ คือการที่คนทุกคนจะสามารถกลับใจจากการประพฤติในความผิด ความบาป หันใจกลับมาหาพระเจ้า โดยการยอมรับความอ่อนแอของตัวเอง ตระหนักว่าหากปราศจากพระเจ้า เราจะตกต่ำอยู่ในความชั่วและเป็นทาสของความบาป แต่พระคริสตธรรมคัมภีร์ได้เปิดเผยความจริงอันเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญนี้แก่เราไว้ว่า
เหตุว่าท่านไม่ได้รับน้ำใจทาสซึ่งจะทำให้ตกอยู่ในความกลัวอีก แต่ท่านได้รับพระวิญญาณผู้ทรงให้เป็นบุตรของพระเจ้า ให้เราทั้งหลายร้องเรียกพระเจ้าว่าอับบา คือพระบิดา โรมบทที่ 8 ข้อที่ 15
พระเจ้าทราบถึงความอ่อนแอของเรา แต่เมื่อเรากลับใจเสียใหม่ โดยการทรงเปิดเผยของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ทำให้เราได้ถ่อมใจ ยอมเข้าหาพระเจ้า และสารภาพความผิดบาป และความผิดพลาดของเราต่อพระองค์ แล้วเราจะรับพระกรุณาจากพระบิดาของเรา ทรงมีฤทธิอำนาจ ปลดปล่อยให้เราพ้นจากความเป็นทาสของบาป ทรงประทานสิทธิให้กับเราที่จะเรียกพระองค์ว่าพระบิดา ได้อีกครั้งแม้เราจะไม่คู่ควรต่อพระกรุณาธิคุณอันอุดมของพระองค์เลยก็ตาม วันนี้พระเจ้าจะประกาศกับเหล่าทูตสวรรค์ของพระองค์ว่า เพราะว่าลูกของเราคนนี้ตายแล้ว แต่กลับเป็นอีก หายไปแล้ว แต่ได้พบกันอีกอย่างแน่นอน และที่สวรรค์เหล่าทูตสวรรค์ทั้งหลายต่างก็มีความรื่นเริงยินดีกับลูกของพระองค์ที่กลับมาสู่พระบิดาอีกครั้ง อาเมนนะครับ อธิษฐานทูลขอ พระบิดาที่รัก ครั้งหนึ่ง ลูกเป็นคนถือดีกับความสามารถที่ลูกมี แล้วลูกก็พบกับความผิดพลาด ล้มเหลว จนตกต่ำลงหายไปจากพระองค์ ลูกขอสารภาพในความอ่อนแอที่เกิดขึ้นทั้งสิ้น ขอทรงชำระลูกด้วยพระโลหิตอันประเสริฐของพระเยซูคริสต์ โปรดเติมเต็มลูกด้วยท่าทีใหม่ที่จะถ่อมใจกับพระองค์ แสวงหาการทรงนำ และการทรงช่วยจากพระองค์ทุกวันทุกเวลาตลอดไป เพื่อลูกจะไม่ทำผิดซ้ำซากอีกต่อไป ขอบคุณพระบิดาที่ทรงต้อนรับลูกให้เป็นบุตรของพระองค์อีกครั้ง เหมือนตายแล้วเกิดใหม่ ขอบคุณพระองค์ ลูกทูลอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอวยพระพรแก่ท่าน บทความจากศาสนาจารย์ ดร.สมหมาย แสงสว่างสัจกุล